สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ประยุทธ์สะดุ้ง สววันชัยถอดรหัสมฤตยูเข้า นายกเก่าตกกระป๋องคนใหม่ ไม่มีใครคาดถึง 8 มีนาคม 2566 นายวันชัยสอนสิริ สว โพสต์ข้อความเรื่องมฤตยูเข้าเขย่าอำนาจเก่าทิ้ง ใน Facebook ทนายวันชัยสอนสิริระบุว่าถอดรหัสดาวมฤตยูและดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเดือนพฤษภาคมนี้ มฤตยูเข้าอำนาจเก่าถูกเขย่าทิ้ง วันพุธที่ 8 มีนาคม 2566 เวลา 21:44 น.ดาวมฤตยูเริ่มเดินหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภขณะที่ดาวเสาร์เพิ่งย้ายเข้าสู่ราศีกุมมาหมาดๆท่านว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของความเป็นความตายไปสู่ภพภูมิใหม่เกิดสิ่งใหม่วิถีใหม่แนวทางใหม่และผู้นำคนใหม่จะเริ่มเห็นเป็นต้นไปต่อแต่นี้คนเก่าอำนาจเก่าความคิดเก่า วิธีการเก่าๆจะถูกเขย่าทิ้งถ้าจะว่ากันให้ชัดเจนก็คือ 1. อำนาจเก่าคนเก่าสูญสิ้นดับศูนย์ไม่มีสิทธิ์กลับมา 2. วิธีคิดแบบเก่าและการใช้อำนาจแบบเก่าหรือเอาเสียงข้างน้อยมาผสมปนเปกันโหวตให้ได้เป็นนายกก่อนแล้วไปช้อนเอาเสียงมาเพิ่มอย่างที่คิดและวางแผนกันเรียกว่าหาทางเอาอำนาจไว้ในมือก่อนหากไม่ได้ก็ค่อยว่ากันแม้จะทำได้แต่บ้านเมืองก็จะวิกฤตมฤตยูและดาวเสาร์ จะกระทืบซ้ำทำให้เป็นตายเท่ากัน 3. คนที่จะมาเป็นนายกในสถานการณ์ของดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงเหมือนผีพุ่งใต้มาได้ไงนี่ 4. การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใหม่ต่อไปนี้เป็นผลดีต่อประเทศชาติและประชาชนดาวมฤตยูและดาวเสาร์จะเข้ามาบดขยี้อำนาจเก่าและความเลวร้ายเก่าๆให้หมดสิ้นไปความสว่างไสวจะบังเกิดหลังจากการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม ผมถอดรหัสของดวงดาวออกมาให้เห็นใครจะเป็นเช่นไรอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนไม่ว่าจะชักดาบหรือยกดาบถวายจะสำริดสำเร็จหรือไม่ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับดาบที่ถวายแต่อย่างไร แต่จะให้สำริดประสิทธิผลจริงๆต้องไปกราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันสำริดสำเร็จแน่นอนรับรองไม่มีใครชักดาบ
ความคืบหน้าล่าสุดไร้วุฒิภาวะน้องแรมโบ้อีสานอบรมชุดใหญ่ณัฐวุฒิบูลลี่คนป่วยสนุกปากบนเวทีไม่ต่างตลกสภาโจ๊ก นายชนะศักดิ์ อัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ปราศัยถึงอาการป่วยของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และชี้เป็นลางบอกเหตุ ต่อไปต้องเรียกผู้นำรัฐบวมโดยระบุว่านายณัฐวุฒิควรจะเล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์และไม่ควรนำเอาเรื่องอาการป่วยของคนอื่นไปล้อเล่นบนเวทีปราศัย และการที่นายกมือบวมนั้นก็มาจากการที่ทำงานหนักเพื่อประเทศชาติและประชาชนทั้งนั้น ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาที่คนทำงานหนักจะมีอาการป่วยบ้างเป็นธรรมดาไม่เหมือนกับพรรคเพื่อไทยเคยทำงานหนักให้กับประเทศชาติบ้างหรือไม่จึงไม่เคยป่วยอะไรเลยที่นายกไม่สบายมือบวมก็มาจากการทำงานเพื่อคนทั้งประเทศทั้งนั้นดังนั้นขออย่านำมาเชื่อมโยงกับประเด็นทางการเมืองหรือเอามาพูดเป็นเรื่องล้อเล่น เป็นถึงแกนนำพรรคการเมืองใหญ่ ทั้งนี้นะผมก็ขอให้ประชาชนที่ไปฟังการปราศัยของเพื่อไทยพิจารณาว่าการที่แกนนำพรรคเอาเรื่องของความเจ็บป่วยของคนอื่นไปวิพากษ์วิจารณ์นั้นเป็นเรื่องสนุกสนานสมควรเลือกเข้ามาเป็นผู้แทนของประชาชนหรือไม่เพราะถือว่าไม่มีวุฒิภาวะเลยนายชนะศักดิ์ระบุ นายชนะศักดิ์กล่าวด้วยอีกว่า ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องนำเอาอาการป่วยของนายกไปเปรียบเทียบกับนางสาวแพทองธารที่อุ้มท้อง7 เดือน ยังหาเสียงได้ซึ่งตนเองนั้นก็จะดูว่านางสาวแพทองธารจะสามารถลงพื้นที่หาเสียงเดินฉับๆขึ้นบนเวทีได้อีกนานจนถึงเลือกตั้งหรือไม่ คนอย่างนายณัฐวุฒิไม่ต่างอะไรกับตลกในสภาโจ๊กคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอามาพูดเที่ยวพูดเล่น หาสาระแก่นสารอะไรไม่ค่อยได้เลยยิ่งพูดคนยิ่งเห็นธาตุแท้ตัวตนของนายณัฐวุฒิมากขึ้น ทุกวันทุกวันว่าไม่มีแก่นสารอะไรเลยจริงๆนายชนะศักดิ์ระบุความคืบหน้าล่าสุดจตุพรตอบชัดเป็นศัตรูกับณัฐวุฒิไหมฟังเพลงอรชุนแล้วจะเข้าใจแต่ดาบไม่ออกจากผมก่อน 7 มีนาคม 2566 นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนอดีตประธานนปช. กล่าวผ่าน Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อนตอนบทเรียนสอนใจใครบ้าง
โดยในตอนหนึ่งพิธีกรถามว่ามองกรณีณัฐวุฒิใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยแสดงออกด้วยการโพสต์เป็นเพราะอะไรเพราะโดนกดดันจากคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการให้ทั้งคู่ทะเลาะกันหรือไม่ซึ่งนายณัฐวุฒิอาจจะปฏิเสธไม่ได้จึงอาศัยประเด็นทนายนกเขามาเป็นตัวเปิดเกมขณะที่นายจตุพรก็บอกว่าผม ไม่รบกับใครก่อนถ้าคนนั้นไม่ทำกับผม จากนี้หมายความว่าจะรบกับคุณณัฐวุฒิแล้วใช่หรือไม่ นายจตุพรกล่าวว่าตนก็พูดชัดตนพูดเพื่อให้คิด เพราะว่าสิ่งที่นายณัฐวุฒิทำอยู่ในขณะนี้ในพรรคเพื่อไทยเดือนสิงหาคมเขาก็ได้รับคำตอบอยู่แล้ว ถ้าเดินไปถึงจุดนั้นและการเลือกตั้งเรื่องคดียุบพรรคเขาก็ เอาสาเหตุมาจากณัฐวุฒินี่แหละ เป็นหนึ่งในนั้นและขั้นตอนไม่ได้ไปยื่นวันนี้ตามที่เราปรากฏข่าวขั้นตอนจบสิ้นไปในกระบวนการแรกแล้ว นี่ลูกผู้ชายแฟร์ๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมแต่ว่าผมเป็นคนที่ติดตามข่าวสารวันหนึ่งณัฐวุฒิก็จะเป็นแกะดำไปโดยปริยายแม้ว่าไม่มีเหตุเรื่องคดียุบพรรคแต่ทันทีที่เลือกตั้งเสร็จถ้าเจ้าของพรรคเขาจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐถามว่าณัฐวุฒิไปหยุดได้หรือ แล้วเคยหยุดอะไรได้บ้างนายจตุพรกล่าว นายจตุพรยังกล่าวต่ออีกว่าเพราะฉะนั้นตนก็ชัดเจนต้องตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าการทำสงครามกับหมู่มิตรเหมือนเพลงอรชุนในมหาภารตะ มันเป็นเรื่องยากลำบากแต่พูดเพื่อชวนกันคิด ความคืบหน้าล่าสุดชาวพิจิตรกว่า 15,000 คนรอต้อนรับอุ๊งอิ๊งขนทัพเพื่อไทยปราศัยเปิดตัวผู้สมัคร 11 มีนาคม เมื่อวันที่ 6 มีนาคมนางสาวสุนีเหลืองวิจิตรอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพี่สาวของนายปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตรว่าที่ผู้สมัครสสพิจิตรเขต 1 พรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ในวันที่ 11 มีนาคมนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะเดินทางมาจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อและแกนนำจำนวนมากของพรรคเพื่อไทยเพื่อลุยหาเสียงพร้อมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดพิจิตรทั้ง3เขตเลือกตั้งประกอบด้วยเขต 1 นาย ปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตรเขต 2 นายภูดิตอินสุวรรณและเขต 3 นายวิชัยด่านรุ่งโรจน์ นางสาวสุนีกล่าวว่าจะมีครอบครัวเพื่อไทยและคนเสื้อแดงจาก 12 อำเภอกว่า 15,000 คนเดินทางมาร่วมฟังคำปราศัยหาเสียงที่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาต้องยอมรับว่าขณะนี้กระแสพรรคเพื่อไทยกำลังมาแรงคาดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะได้ทั้ง 3 เขตแน่นอนเนื่องจากประชาชนชอบนโยบายของพรรคเพื่อไทย